พี่ส้มซ่า
อะไร
ช่วยโหวตให้หนูชนะ TikTok Awards ได้ไหมคะ
ไม่ ทำไมพี่ต้องโหวตให้น้อง เสียเวลาแต่งหน้าหมดดิ
ถ้าพี่ช่วยโหวตเดี๋ยวหนูซื้อดินสอพองมาให้พี่ส้มซ่าพอกตัวขาวๆเลยค่ะ หรือถ้าชอบแบบ full coverage เดี๋ยวหนูซื้อปูนซีเมนต์ให้ก็ได้ค่ะ ช่วยโหวตให้หนูหน่อยนะคะ
อย่ามาทำตาแป๋วนะ โหวตก็ได้เว้ยโหวตยังไง
เข้า TikTok แล้วจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หนูเลยค่ะ เลื่อนลงมาจะเจอหมวด Storyteller of the Year
เดี๋ยว นี่น้องเข้าชิงสาขา Storyteller นักเล่าเรื่องแห่งปีเลยเหรอ
ใช่ ทำไมเหรอคะ
น่าล่ะ สรรหาเรื่องมาจิกกัดพี่ได้ทั้งปีทั้งชาติโหวตต่อก่อนไหม
พอเจอหมวด Storyteller of the Year แล้ว จะเจอช่อง Jubjib Channel กดจิ้มโหวต5ทีเลยค่ะ เข้าไปกดโหวตให้หนูแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
เคกดละ รีบใส่หัวไม่ได้ยัง
ยังค่ะ พี่ส้มซ่าต้องเลื่อนลงไปเล่นกิจกรรมข้างล่างด้วย จะได้สิทธิ์โหวตหนูเพิ่มฉ่ำๆเลยค่ะ
เออทำแล้วเนี่ย พอใจยัง
เย้ ขอบคุณมากค่ะ พี่ส้มซ่าน่ารักที่สุดเลย
ฮะ เฮ้ย นี่เราเผลอยิ้มทำไมเนี่ย อย่าลืมไปกดโหวตให้ยายอรไทยกันนะทุกคน กดโหวตทุกวันเลย ไม่งั้นโดนส้มซ่าวีนแน่